ถูกที่แต่ผิดเวลาถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรม อยู่ในลมมันมืดดำ
ทีนี้เชื่อผมหรือยังล่ะครับ ว่าผมไม่ใช่ลูกหนี้
เชื่อสนิทใจเลยจ้ะ
แหม ทำไมที่อย่างเงี้ย เชื่อคนง่ายจังเลยล่ะครับ เรายังไม่ได้ลองรอบสามกันเลยนะครับ
พอแล้วน่ะกลับบ้านไปได้แล้วนี่เดี๋ยวอาของเธอก็รู้หรอก
ฟ้า ฟ้าเธออยู่หรือเปล่า
คุณทองมา
ฟ้าเปิดประตูให้ฉันหน่อยอยู่หรือเปล่า ฟ้า เธออยู่หรือเปล่าเปิดประตูให้ฉันหน่อย
คุณทอง มาได้ยังไงก็ไหนว่า
ลอยอยู่ไหน
ฟ้าจะไปรู้ได้ยังไงอะคะกลับมาก็ไม่เจอเขาแล้วอะ
ฉันไม่เชื่อ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณทอง
ถอยไป
คุณทอง ไม่ได้นะคะคุณจะมาทำอะไรวุ่นวายที่นี่ไม่ได้นะนี่มันบ้านฟ้านะ
ทำไม เธอซ่อนอะไรไว้ข้างบนอย่างนั้นเหรอ ถอยไป ฮัลโหล
ครับคุณทอง เอ่อ ไหนคุณทองบอกว่าจะอยู่ที่โรงแรมถึงดึกไงครับ นี่ผมอุตส่าห์วนกลับมานะว่าจะกลับบ้านด้วยกันนะครับ
ฉันออกมาทำธุระ เธอไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับนี่ผมเพิ่งโทรไปบอกยกเลิกพวกมันเองนะฮะ ยังไงเราไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะครับ
ฉันกลับไป ฉันเข้าใจผิดนิดหน่อย
ดูเหมือนว่า คุณทองคงจะรักหลานคนนี้มากเลยสินะคะ ถึงได้เป็นเดือดเป็นร้อนเวลาเขาหายไปแบบนี้ ปกติเนี่ยฟ้าเห็นว่าคุณทองก็เป็นคนคูลๆนะคะแต่พอเรื่องรอยบุญทีไรเนี่ยก็ลุกลี้ลุกลนทุกทีเลย
ก็เขาเป็นหลานชายคนเดียวของฉันนี่ ถ้าฉันไม่ห่วงเขาฉันจะไปห่วงใคร
คงรักเขามากเลยสินะคะ คุณทองคงจะยกสมบัติให้เขาหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ แหม ใครที่มันได้เป็นเมียรอยบุญเนี่ยมันคงโชคดีนะคะ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าจะโชคดีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆฉันคงต้องสกรีนหนักหน่อย เพราะกลัวว่าเขาจะไปเอาผู้หญิงกันเลวลาที่วันๆจ้องแต่จับผู้ชายรวยๆโดยไม่สนว่าลูกใครผัวใคร ผู้หญิงแบบนั้นน่ะนะ ไม่มีวันได้แตะเงินฉันหรอก นู่น ไม่ไปเป็นขอทานตามสะพานลอยก็จองเสาไฟฟ้าไว้สักต้น เอาไว้ขาย
ตอนแรกก็พูดเล่นๆอยู่หรอกนะ แต่ตอนเนี้ย ชักอยากจะเอาขึ้นมาจริงๆแล้วสิ ฮัลโหล
อืมฉันจะโทรมาบอกเธอว่าลูกค้าเนี่ยเขาสนใจอยากจะดูบ้านแถวอารี ที่เธอดูแลอยู่น่ะ พรุ่งนี้เธอเข้าไปให้หน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะส่งชื่อแล้วก็เบอร์ติดต่อของลูกค้าไปให้นะ
ค่ะ ได้สิคะ
จ้ะ
โถ่เอ้ย บ้านแค่ไม่กี่ตารางวา จะได้ค่าคอมสักกี่บาทเชียว บิลสโตน คงเป็นฝรั่งแก่ๆอวบๆอ้วนๆคนหนึ่งสินะ อ้าวสวัสดีค่ะคุณบิล
สวัสดี
<laughs> มานานหรือยังคะ
เพิ่งมาถึงก่อนคุณนิดเดียวเองครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าผมไม่ใช่คุณบิวนะครับ
อ๋อ
พอดีผมได้รับมอบหมายจากคุณบิวให้มาดูบ้านแทนนะครับ
อ๋อค่ะ ถ้างั้นเชิญค่ะ
เอ๊ะนั่นรถเจ้านายผมนี่ครับ
อ้าว
สวัสดีครับคุณบิว ทำไมถึงมาได้ล่ะครับ
ก็เผอิญว่าผมประชุมเสร็จเร็วนะก็เลยจะมาด้วยตัวเอง
อ่า ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะอ่าดิฉันเป็นตัวแทนจาก Happy Home Property ค่ะชื่อเรยาหรือว่าจะเรียกว่าฟ้าก็ได้นะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณฟ้า ผมบิล บิลสโตนครับ
ถ้างั้น เชิญนะคะ ค่ะ
ครับ
จะโทรมาทำไมเนี่ย
มันไม่รับสายวะ
อ้าวคุณบิว
ดูหมดเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะครับคือบ้านหลังนี้ไม่ใช่แบบที่ผมกำลังต้องการ ถึงแม้ว่าตัวบ้านมันจะดูกระทัดรัดดีนะฮะแต่ว่าผังของบ้านแล้วก็การออกแบบมันไม่ค่อยประหยัดพลังงาน
ค่ะ
เจ้านายผมสายอีโคนะครับ ก็เลยอยากได้บ้านที่รักโลกนิดนึง และยิ่งตอนนี้กำลังจะย้ายเบสบริษัทมาอยู่ที่เมืองไทยเพราะต้องการขยายฐานตลาดแถบเอเชีย เรื่องพวกนี้ก็เลยต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะฟ้าเข้าใจค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฟ้าจะหาบ้านหลังใหม่ให้คุณบิวนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณฟ้า
ค่ะ
ผู้ชายคนเมื่อกี้ใครเหรอครับ ผมไม่สิทธิ์รู้ว่าใครไม่อยู่กับคุณบ้างอะ
แค่เธอมีอะไรกับฉันไม่กี่ครั้งเนี่ย เธอคิดแล้วเหรอ ว่าเธอจะเป็นเจ้าของฉันได้
สำหรับใครที่ดูละครเรยาจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube ช่อง แปด นะครับผม